มาครับนี่คือการ์ดของ G-Next นะครับที่ขายอยู่ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้นั่นแหละนั่นแหละถามพี่สังได้เลยทีนี้มาดูครับ ในขั้นตอนแรกของเราที่จะต่อคือผมต้องการต้นซอสของผมก็คือตัวนี้ครับ PlayStation 4 นะ PlayStation 4 ผมต่อ output จาก HDMI นี่ครับตรงเข้ามานี่ มาเข้า input นี่นะครับ input ตัวนี้ input ของการ์ด แล้วเดี๋ยวผมเอาเป็นทางเดียวก่อน output จากตรงนี้ นี่นะครับ มาเข้าจอคือเป็นมอนิเตอร์ตัวที่เก็บไว้ให้เห็นว่าตัวเกมที่ผมเล่นเนี่ยเป็นยังไง นะครับ เห็นฮะตอนนี้นะครับส่วน เสร็จตัวนี้จะเป็น out ตรงนี้นะครับจะเป็น output เข้ามาที่ คอมพิวเตอร์นะครับเป็น USB 3 นะครับเซต ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าตอนนี้เพราะว่ามันเป็น อีก เขาเรียกนะอีก step หนึ่งโอเคครับ มาดูนี่ก่อน จะเป็นนี้ครับออกมานะ นี่นะการ์ดอย่างนี้มอนิเตอร์มานี่นี่คือมอนิเตอร์ เสร็จ output input นะครับจากการ์ดมาเข้าคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็น2จอส่วนซอฟต์แวร์ผมใช้ Wirecast นะฮะ Wirecast ก็เป็นซอฟต์แวร์ทั่วไปนะครับ Capture ราคาไม่พูดถึงครับโหด ครับส่วนตัว OS ที่ผมใช้คือเป็น OS X นะครับเป็น Mac ทีนี้ด้วยความที่เครื่องตัวนี้ครับมันไม่แรง คือมันจะใช้ตัวเดียวเพื่อที่จะประมวลผลเลยอ่ะค่อนข้างที่เป็นไปได้ยาก ผมก็เลยคิดว่าต่อเป็น NDI ได้ไหมต่อได้ครับแต่เรื่องนี้ยังไม่ได้สอนนะครับ NDI ที่หลัง การต่อ NDI ของผมก็คือต่อเป็นจาก Type C ผมนะครับเข้ามาเป็นตัวแปลงเพราะว่าตัวMacBook Pro ตัวนี้ไม่มีตัวเขาเรียกนะ สายแลนนะครับก็เลยต้องใช้ตัวแปลงสายแลนนะครับสายแลนมานี้ แลนมาเข้าจอตัวนี้ครับเข้าตัวอีกตัวนึงเป็น iMac ของผมอีกเครื่องหนึ่งเนาะ iMac แลนเข้าไหนมาดูก่อนดูฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับนี่ครับแลนได้มาเข้านี้ สัญญาณก็จะส่งมานี่โอเคนะครับ มาดูใหม่ทีนี้ตัวแลนนี้ส่งมาส่งอะไรมาส่งเป็น NDI มา NDI มาปึ๊บก็จะเป็นสัญญาณเป็น network ขึ้นมานะครับ network ผมตั้ง network ไว้นี่คือชื่อ network ผม นี่นะครับอย่างนี้ นี่ครับ network ผมครับเป็น Master Output นะครับ เช่นเดียวกันครับก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะเป็น Wirecast เหมือนกัน ทำไมถึงไม่ใช่เครื่องเดียวจริงๆแล้วเครื่องนี้มันเครื่องตัว MacBook Pro ไม่แรง เครื่องนี้ก็พอใช้ได้ ก็คือตรงนี้แรมมัน20กว่ากิก20กว่ากิกส่วนเป็น MacBook Pro มันแรมแค่8กิก นะครับ ทีนี้ตอน stream เนี่ยก็จะใช้ ผมยังไม่ลอง stream แต่ผมก็แจ้งก่อนว่าวิธีการแบบนี้ขั้นตอนการต่อนี่ออกเอาพูดอย่างนี้ ส่วนเรื่องกล้องเรื่องอะไรผมไม่สอนนะนั่นเป็นส่วนของพี่ถังไปผมแจ้งผมแนะนำแค่นี้นะครับ ส่วนเสียงก็จะเป็นผมใช้ sound card ตัวนี้นี่ครับ Focusrite มาต่อเข้ากับตัว USB นี้อันนี้ผมยังไม่ต่อเพราะว่าผมยังไม่ให้มันผ่านอะไร เพราะว่าต้องการให้มันเห็นภาพชัดๆก่อนนะครับ โอเคครับแค่นี้ครับกด start card นะครับ โอ้การ์ดกลับทางนิดนึงก็ทีครับ นี่การ์ดตัวนี้ครับ เห็นนะครับครับคืออะไร NDI คือ ตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เครื่อง MacBook Pro ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ แสดงผลภาพเฉยๆไม่ได้ใช้พลังเครื่องที่จะ stream ออกไปนะครับ การต่อก็อย่างที่บอกก็คือให้สายแลนนะครับ ต่อเข้า network มาที่นี่ ตัวนี้จอของ iMac ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เก็บไว้ stream อย่างเดียวเลย ก็จะไม่ประมวลผลอย่างอื่น จะไม่ยุ่งกับเรื่องการ์ด capture ตัวที่ของ G-Next นะครับตัวนี้ครับ เราก็จะไม่ยุ่งเลย ก็คือให้เครื่องโน้ตบุ๊กให้ MacBook Pro ตัวนี้เป็นตัวจัดการเรื่องการ์ดอย่างเดียว ส่วน stream ก็มา stream เครื่องนี้อย่างเดียวเลย ให้มันแยกกัน เพราะว่า ด้วยความที่เครื่องไม่แรงครับ ก็ต้องใช้อย่างนี้แหละ นะครับคร่าวๆเดี๋ยวผมจะลอง stream ให้ดูก่อนเป็นยังไงนะครับ ส่วนการ stream ผมใช้1080ใช้30 เฟรมก่อนเนาะยังไม่ลอง60 เฟรม เฮ้ยแต่จริงๆเอาเลยดีกว่า เอาที่มันจุกๆไปเลยทีเดียว ผม stream เป็นตัวนี้นะครับ60 เฟรม7 เมกเลย นะครับ เพราะว่าจะลองดูว่ามันเป็นยังไงว่าการ์ดส่งมาได้ไหมส่งแบบเกิดปัญหาและกระตุกอะไรไหมเราจะได้รู้กันครับ โอเคครับเดี๋ยวขอ create ก่อนนะ ครู่ครับ รอสักครู่นะเสร็จปุ๊บโอเคทีนี้มา stream ดูเป็นยังไง ไปดูตอน stream นะครับว่าเป็นสัญญาณเป็นแบบไหนครับผมก็ใช้ตัว stream จากตัวนี้นะฮะ MacBook iMac นะฮะผ่านออกมานี่คือตัวประมวลผลผมใช้iPad Pro 11 นิ้วนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยว test กันดูก่อนนะครับ คือผมยังไม่ได้ลองนะ รอสักครู่ครับกำลังโหลดอยู่ นะฮะ ทีนี้นะครับสักครู่ลองดูลองวิ่งดู นะลองกันนะ ความเทพของการ์ดในขนาดไหน นะฮะ ดูครับ test ก่อนนะ พอดีอยู่คนเดียว ค่อนข้างที่จะยากหน่อย เห็นไหมครับว่า ตัวการ์ดก็ใช้งานได้ดีเลยแหละ ใช้งานได้แบบใช้ได้เลยโอเคเลยแหละ นะครับ